เอาไว้ให้กินหน่อยนะ หนวดมัน
<laughs> เมียบอกว่าจงไปกินน้ำเหนียวฉันจะกินเบิดผู้เดียวอะไร <laughs> เอาพี่น้องเนี่ย พอดีคำเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุภูสุคนครับผมเป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มากับเมนูเนี้ยพี่น้องเมนูย่างหมึกเวลาผักเข้าก็ตามที่เห็นนะพี่น้องมีมะระขี้นกมีกระเจี๊ยบป่าเนาะมีหมากงูเงี้ยวแขวกระปอมเนี่ยงูเงี้ยวครับผมแล้วก็มีบักแตงเอียงเนี่ยโอ้โหซื้อพี่น้องกันนี่แล้วมีบักพริกบักเขือโอ้ยหลายอย่างอยู่พี่น้องมามาเสียบๆน้ำกันครับผมก่อนจะกินก็เอาจักหน่อยแล้วครับ เปียกน้อยๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย ออกห่อนลำคอจ้าวแล้ว เอาส่วนไหนดีก่อนพี่น้องเฮาเอาส่วนที่ย่างก่อนเนาะมันสิกึบบ่พี่น้องบ่ฮู้กันนะ ระหว่างย่างกับไอ้ลวกเอาอันไหนสิกึบกว่ากันเนาะ เนี่ยเอาเป็นหนวดหนวดหนวดเลยตัดก่อนครับพี่น้อง ตัดก่อนเนาะ ตัดเป็นคำๆไปเลยพอดีคำเนาะ โอ้ขออนุญาตแล้วพี่น้องเสียงแอร์เสียงดัง อันนี้ส่วนที่ ลวกเอา ตัดเป็นคำๆไปเลยพี่น้อง คำใหญ่ไรก็เขาก็กินยาก เอาขออนุญาตว่างไปก่อนพี่น้อง ก่อนอื่นก็ชิมมันก่อนน้ำจิ้มมันผ่านบ่เมียจ๋าเป็นคนเดียวได้พี่น้องน้ำจิ้มนี่ คืออยู่ครับคืออยู่ <coughs> เนี่ย
เอาไว้ให้กินหน่อยนะ หนวดมัน
<laughs> เมียบอกว่าจงไปกินน้ำเหนียวฉันจะกินเบิดผู้เดียวอะไร <laughs> เอาพี่น้องเนี่ย พอดีคำเลยครับผม โอ้ <laughs> แซ่บเสยพี่น้อง เอาไปย่างก็แซ่บมันกรุบดีผมว่า อันนี้ส่วนที่ลวกเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อมันสิ กรุบบ่ หั่นเฮาลวกเอามันสิเหนียวหนุบหนุบหนุบพี่น้อง แต่ว่าหั่นเฮาย่างนี่มันสิกรอบ นุ่มดังกรุบกรุบกรุบเวลาเคี้ยวแซ่บ ผมว่าย่างเอาดีกว่าแต่ว่าผมเอาไปลวกเอาล่ะลวกแล้วเอามาย่าง กระเจี๊ยบป่า ขอเอาส่วนที่ย่างพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ ผมว่ามันหอม หอมกลิ่นควันไฟผม มะระขี้นก หน่วยใหญ่หายมาเลยพี่น้องโอ้เด็ดจนได้พาซีหิม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ กรุบกรุบดี เมียจ๋าเห็นเป็นแต่แซ่บ รอบนี้ก็เลยบอกจงไว้กินน้ำเนี่ย โอ้ตอนนั้นก็แซ่บดีเลยพี่น้องมันหอม น้ำจิ้มก็โอ้ออกเปรี้ยวหวาน สุดยอดหลาย โอ้เหนียวนุ่มแซ่บขนาดกรอบ โดยเฉพาะมองใหม่ๆนี่พี่น้องนี่หอมเลย กระเทียม อันนี้หมากงูเงี้ยว แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บอยู่ สมคิดอยากอยู่ครับบ่ได้ลงเล่โดนแล้ว แกง น้ำจิ้มก็แซ่บ สมอยากอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บอี ตัดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะกินง่าย มันกินง่ายมันก็แซ่บเลย โอ้จับถ้วยยกกันพี่น้องไอ้บัดนี้ โอ้ส่วนที่ย่างเบิดก่อนพี่น้องมันแซ่บ มันหอม หอมควันไฟเวลาเคี่ยวแล้วก็กรุบกรุบกรุบดีโอ้ คักคัก อืม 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 เอาพี่น้องบัดเนี่ย เอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ เหลืออยู่หน่อยหนึงครับผมเอาไว้เมียจ๋าซะ เนาะ <laughs> เดี๋ยวเมียจ๋าเพิ่นอยากนำหน้าเพิ่นเห็นเป็นตาแซ่บเพิ่นได้บอกว่าเอาไว้กินนำแหน่เด้อว่าซั่นจักหน่อยแหน่ ว่าซั่นโอ้ยเกือบบ่เหลือพี่น้องแซ่บอยู่เลยถามว่าอิ่มบ่โอ้ยบ่อิ่มเนาะมีหน่อยโพดซื้อมาสองหนวดเอ้าคลิปนี้มื้อนี้เนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องจังใดจังใดก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมในทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บรรยากาศกับช่วงบ่ายเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าเอาไว้พ้อกันใหม่ครับคลิปนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ